ยังครับผมค่าหนูน้ำจะเข้าเอง ครับ โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้มันไม่ตู่
วันนี้ที่ตะวันแดง
มากออกแล้ว
แสงทองมหาสารคามนะครับ ตะวันแดงอะไรนะครับ
ศาสตร์แสงทองมหาสารคาม ใช่ไหมศาสตร์แสงทองปีน้ำม่วง ตีสองเอ้าอ๋อ ปิดเดี๋ยวผมเมาเด้อ <laughs> เตียนลงตีหนึ่ง ใช่ตีหนึ่ง ทำได้ <laughs> ดึงออกโหลด <laughs> ทำได้
เสื้อมันบัง พูดกับ พูดกับกล้องได้หน่อย
ใครนะ
พูดกับกล้องได้หน่อย
พูดกับกล้องสวัสดีค่ะกล้อง วันนี้อยู่ที่มหาสารคามนะคะ นาสิไม่ได้พี่น้องจะคล้องอะไรยุ่งนาเดียว คิดว่า ไม่ได้มานานแล้วเนาะน่าจะ2 ปีแล้วแหละ ปีนั้นที่เราแบบ AB แรกๆเนาะเรามาล่าสุด
มาคู่กัน
มาคู่กันแล้วก็วันนี้มาเดี่ยว เตรียมตัวกันแล้วจ้า
พี่ว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นค่ะ
เยอะกว่าคนเยอะกว่ารอบนั้นอีก
แวบแวบแบบแบบฟ้าแบบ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 แวบแวบแบบแบบส่องฟ้า วันนี้ได้นอนเยอะ ขอบคุณนะคะที่ให้นอน
สวัสดีค่ะ ไม่ได้มาเสียงแค่เจ้าก็ไม่ได้มาเสียงคุณมาว่าเมื่อวานนี้บ่อยมาผู้สาวผู้แสแก่ ก็ต้องอยากมามันเป็นวิธีสไตล์ของคนที่มีหัวใจมันบ่มีสาเหตุ อีสานบ้านเราแม่นยังบ่ ลำผู้ขาผู้กันผู้ แต่ว่าตัว